สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญสิบบาทที่ระลึกวาระครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมบัญชีกลางนะครับ กระทรวงการคลัง ซึ่งเหรียญนี้ออกเมื่อวันที่แปดตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ เราจะเรียกกันเหรียญลักษณะนี้ว่าเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกสองรัชกาลนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเหรียญนั้นมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสองรัชกาลคือสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านะครับและพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับ สำหรับด้านหลังก็เป็นตาของนกวายุภักษ์นะครับซึ่งเป็นตาของกรมบัญชีกลางครับผม อีกเรื่องหนึ่งนะครับขอแจ้งไปยังสมาชิกหรือนักสะสมท่านใหม่ที่เข้ามาดูช่องนี้นะครับช่อง YouTube ของผมนี่นะครับขอแจ้งไว้นะครับว่าช่องของผมไม่รับซื้อเหรียญนะครับ มีแต่มาสร้างช่อง YouTube เพื่อแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนสมาชิกด้วยกันนะครับ และเชิญชวนนักสะสมมือใหม่ท่านใหม่นะครับน้องๆเยาวชนเข้ามาเก็บสะสมเหรียญกันครับ ก็เก็บไว้พอสมควรนะครับจึงไม่ขอรับซื้อเข้ามาอีก มีแต่ว่าถ้าท่านใดอยากจะได้ไปเก็บสะสมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ผมยินดีขายให้แบ่งปันให้ในราคาไม่แพงครับผม ท้ายนี้ก็ขอยืนยันนะครับช่องผมไม่รับซื้อเหรียญครับผมขอบคุณครับ